เคยเห็นป้ายโฆษณาที่เขียนว่าเรทดีไม่มีแต่กันบ้างไหม เบื้องหลังคือแคมเปญจาก YouTrip Digital Wallet สายท่องเที่ยว จุดขายคือเรทคุ้ม ไม่มีค่าธรรมเนียมรูดบัตรหรือกดเงินต่างประเทศ แต่ที่น่าสนใจคือ YouTrip เปิดตัวด้วยการใช้บิลบอร์ดกว่า 60 จอบนทางด่วน แบบว่างเปล่าทั้งหมดทำให้คนสงสัย หันมามอง และพูดถึงกันเต็มโซเชียล ก่อนจะค่อยๆ เฉลยข้อความสั้นๆ ว่าเรทดี ไม่มีแต่ นี่แหละคือ Curiosity Driven Marketing การสร้างช่องว่างข้อมูลให้คนอยากหาคำตอบ ยิ่งบวกกับทำเลที่ทุกคนต้องผ่านทุกวันทำให้เกิด mass exposure และไม่ใช่แค่ curiosity นะ แต่ยังเป็น pain point marketing ที่ตอกย้ำปัญหาจริงของนักเดินทางไทย ทั้งค่าธรรมเนียม 2-3%หรือเรทแลกเงินที่ไม่โปร่งใส รวมไปถึงการใช้ integrated marketing เชื่อมจากบิลบอร์ดสู่ออนไลน์ คนถ่ายรูปแชร์ต่อ จนกลายเป็น earned media ขยายกระแสเองแบบออร์แกนิก แคมเปญนี้เลยไม่ใช่แค่ขายบัตรอย่างเดียว แต่โชว์ว่าแค่การใช้ความสงสัยบวก insight จริง ๆ ก็สามารถสร้างทั้งการรับรู้ความน่าเชื่อถือ และแบรนด์ Personality ที่โปร่งใสไปพร้อมกัน
ไหนใครเคยเห็นป้ายโฆษณาเจ๋งๆ เหมือนแบบนี้อีกลองคอมเมนต์เข้ามาแชร์ไอเดียกันได้ และใครสนใจหาความรู้การตลาดแบบสนุกๆ อ่านเพิ่มเติม สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์และช่องทางอื่นๆ ของการตลาดวันละตอนได้เลยครับ